สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ของ ที ซี Com นะครับ ที ซี เอ็ม ห้า นะเป็นตัวนี้นะครับ ที ซี Com TCM ห้า วิธีฟังวิทยุ มันก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้บอกอีกนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ เป็นเครื่องทะเบียนนะครับเป็นย่าน ซี บี นะครับเป็นย่าน ซี บี แล้วก็สามารถเปิดแบนไปย่านราชการได้นะครับตัวนี้อ่านะครับ เครื่อง ถูกต้องตามกฎหมายนะครับตัวนี้พกพาได้เลยนะครับ วิธีฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม พร้อมกัน วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กดฟังก์ชันกดเลขศูนย์นะครับเพื่อจะเข้าโหมดวิทยุ เอฟ เอ็ม อ่ะทำพร้อมกันนะครับกดฟังก์ชัน กดเลขศูนย์นะครับปุ๊บอ่ามันจะ radio on นะครับอ่ะ อ่า ถ้าเราจะฟังคลื่นไหนเราก็กดเอาเลยนะครับฟังเก้าสิบห้ากดเก้าสิบห้านะครับเก้าสิบห้า อ่าศูนย์ศูนย์ อ่า นะครับอ่า ฟังเก้าสิบเก้าก็กดเลยครับเก้าสิบเก้าอ่าฟังอ่าข่าวกีฬานะครับเก้าสิบเก้า
โอ้โหงั้นโปรแกรมนี้ก็ไม่ง่ายต่อเนื่องขนาดนั้น
เนี่ย อ่าครับโอ้นี่ชัดแจ๋วนะครับนี่ขนาดในที่อับสัญญาณนะครับอ้าวฟังหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่ง
บอลของ บอลหมัดครับเก็บบอลทางซ้าย
ศูนย์หนึ่ง
ถึงเวลาเปิด จะให้โซลันกี้ยืนค้ำอยู่คนเดียว
อ่าปึ๊บ เนี่ยครับโอ้ชัดแจ๋วเลยครับตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยขนาดในที่อับสัญญาณนะครับตัวนี้ โอ้นะครับ ออกจาก เอฟ เอ็ม ก็กดฟังก์ชัน กดเลขศูนย์เหมือนเดิมครับอ้าวฟังก์ชันเลขศูนย์ปึ๊บอ่า ก็ออกจาก วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับอ่าอีกนิดหนึ่งนะครับเวลาเราฟัง เอฟ เอ็ม อยู่นะครับถ้ามีคนวอเข้ามามันก็จะตัดเป็นวอนะครับเสร็จแล้วมันก็จะเด้งกลับมาเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับอ่าวิธีฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ก็ไม่ยากนะครับอ่ะ นะครับตัวนี้รูปทรงสวยงามนะครับพอดีมือนะครับนี่ครับโอ้แจ๋วเลยครับเนี่ยครับอ่าที่สำคัญนะเปิดแบนอ่าไปย่านอ่าราชการได้ด้วยนะครับตัวนี้อ่านะครับ สวยงามครับอ่าสวยงาม ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ